ก้าวสำคัญ
A major step in the U.S.-China space race, NASA is
ในการแข่งขันด้านอวกาศ ระหว่างสหรัฐและ จีนนาซากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการปล่อยจรวดครั้งประวัติศาสตร์ นักบินอวกาศชาวอเมริกัน 3 คน และนักบินอวกาศชาวแคนาดาอีก 1 คน เตรียมขึ้นบินจากศูนย์อวกาศเคนเนดีในฟลอริดามุ่งสู่ดวงจันทร์ การปล่อยจรวดซึ่งเดิมวางแผนไว้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ได้ถูกเลื่อนออกไปถึงเดือนมีนาคม หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน นี่จะเป็นภารกิจส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ครั้งแรกของมนุษยชาติในรอบกว่า 50 ปี โครงการนี้เรียกว่า Artemis 2 เป็นภารกิจที่ 2 ภายใต้โครงการ Artemis ของ NASA ซึ่งมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ภารกิจแรกเกิดขึ้นในปี 2022 โดยไม่มีลูกเรือ ครั้งนี้จะมีนักบินอวกาศอยู่บนยาน พวกเขาจะไม่ลงจอดบนดวงจันทร์ แต่พวกเขาจะโคจรรอบดวงจันทร์ การเดินทาง 10 วัน จะพาพวกเขาไปไกลกว่าอวกาศที่มนุษย์เคยไปมาแล้ว การปล่อยจรวดมีกำหนดไว้ในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ แต่เมื่อวันจันทร์ วิศวกรที่ศูนย์อวกาศเคนเนดีในฟลอริดา ได้ค้นพบการรั่วของไฮโดรเจน ที่ฐานของจรวดระบบปล่อยสู่อวกาศ การค้นพบนี้เกิดขึ้นระหว่างการซ้อมใหญ่ ซึ่งเป็นการซ้อมก่อนปล่อยจรวดในวันจริง นาซากล่าวว่าการปล่อยจรวดถูกเลื่อนออกไป โดยกำหนดเป้าหมายใหม่ในปลายเดือนมีนาคม และอาจเลื่อนไปจนถึงเดือนเมษายน ภารกิจนี้เป็นก้าวสำคัญในการนำมนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์และไกลกว่านั้น ก็ช่วยให้สหรัฐแซงหน้าจีนในการแข่งขันด้านอวกาศ